โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับตอนนี้เพจ Official หลักมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Black Asta เนี่ยจะเข้ามาในเกมวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก็คือพรุ่งนี้ เวลาตี 4นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับตี 4ปุ๊บเนี่ยเป็นวันที่ 12 ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปิด Black Asta ได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าใช้ใบกาชาสีอะไร หรือว่าในส่วนตัวของแบบว่าตัวเนี่ยน่าเปิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยนบา AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนกันโอเคมา อันดับแรกนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามีการประกาศในหน้าเพจ Official หลักแล้วเนาะว่าวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเขาจะมีการเอาตัว Black Asta เนี่ยหรือว่า Asta ร่างครึ่งปีศาจเนี่ยเข้ามาในเกมแล้ว แต่ว่าในแฟนเพจเนี่ยไม่บอกเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการบอกนะว่าใช้ใบกาชาสีอะไรกันแน่ในแฟนเพจนะครับในเนี้ยคือยังไม่มีบอกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูในเกมนะครับเนี่ยในโทรโข่งตรงนี้ปุ๊บเข้ามาเนี่ยขออนุญาตแป๊บนึงนะนี่ ถ้าเรากดมาที่กาชาเนี่ย Black Asta เนี่ยนะครับมาแล้วนะครับจะเข้าในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลาตี 4ไปจนถึง 26 กุมภาพันธ์ซึ่งตาม spoil เป๊ะๆเลยนะครับคือถ้าเรามาดู spoil เนี่ย ตัวของ Black Asta เนี่ย 12 กุมภาถึง 26 ใช่ไหมแล้วจะมีอีกตู้หนึ่งนะครับเข้ามา 22 มั้งนะครับประมาณนี้เป็นตู้ของเวสโตแล้วก็ตู้ของหัวหน้าหน่วยวานเพชฌฆาตนะครับประมาณนั้นสังเกตว่าตัวเนี้ยนะครับ กิจกรรมเนี่ย มันจะเป็นตอน login นะครับ7วันต่อเนื่องรับตั๋วกาชา10ใบซึ่งตัวเนี้ยเป็นอันเดียวกันกับในญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือ login 7วันได้ตั๋วใบกาชา10ใบแต่ของญี่ปุ่นจะเป็นสีม่วงเดี๋ยวเรามาดูว่า Black Asta สีอะไรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัปเดตตู้อัญเชิญนะครับก็คือจะมีตู้อัญเชิญ rate up ของ Black Asta นะครับจะมีตู้อัญเชิญการ์ด skill ของ Black Asta และก็จะมีตู้ Step Up หน้า skill นะของ Black Asta ขอย้ำว่าหน้า skill ไม่ใช่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ Step Up เป็นหน้า skill นอกนั้นที่เป็น Step Up คือเป็นตัวละครหมดเลยแล้วก็จะมีหมายเหตุด้วยนะครับ หมายเหตุเนี่ยหลังจาก Asta เนี่ยออกจากตู้เนี่ยนะครับก็คือหมดเวลาเนี่ยทั้งหน้า skill และก็ตัวละครเนี่ยจะไม่เข้าตู้อัญเชิญอื่นๆก็คือเป็นตัว limited เหมือนจูเลียตนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็รายละเอียด เกี่ยวกับ เนื้อหาการอัญเชิญเนี่ยให้เราไปอ่านในตู้อัญเชิญเอาเองนะว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับหรือว่าใช้ใบกาชาสีอะไรสรุปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่บอกอยู่ดีว่าสรุปใช้ใบกาชาสีอะไรแต่ถ้าเท่าที่เรามาดูเนี่ยนะครับ ตัวของตู้เนี่ยมันจะเป็นตามนี้เลย มันจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็คือตู้ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวของตู้ rate up ตัวละคร ตู้นี้จะเป็นตู้ rate up หน้า skill ตู้นี้จะเป็นตัวของ step up การ์ด skill สังเกตว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม step up รอบนี้นะครับเป็นการ์ด skill นะไม่ใช่ตัวละคร แล้วก็แต่ว่ามันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือที่ตัวของคุณBCM Leaks เนี่ยเขาเอามาบอกเนี่ยคือเป็นใบกาชาสีธรรมดาใช่ไหมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในตัวเกมก็ยังไม่บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นใบกาชาสีอะไรกันแน่ยังไม่บอก แต่ผมมี spoil อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนจะมี login 7 วันเป็นใบกาชาสีม่วง <laughs> เอาตามนี้เพราะฉะนั้นรอดูวันพรุ่งนี้เลยนะครับว่าจะเป็นสีม่วงหรือว่าเป็นสี เงินกันแน่นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าผมถึงบอกเพื่อนๆไงว่าให้เก็บเพชรไว้ของผมมีเพชร 34,000 แล้วนะมีเพชร 34,000 การที่เราจะเปิดกาชาการันตี 1 ครั้งหรือว่า 200 ใบเนี่ยเราจะใช้ตัวของ คริสตัลเนี่ยหรือว่า Black Crystal เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 30,000 เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะซื้อใบกาชา 10 ใบโดยการใช้ 1,200 ใช่ไหมแต่ว่าตัวของกิจกรรม Black Asta มันจะมี เรียกว่าเป็นตัวของ ใบกาชาพิเศษแล้วกันนะครับใบกาชาพิเศษมันจะสามารถซื้อได้ 20 ครั้ง นะครับแล้วครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 7 เนี่ยจะใช้ 1,200 นะครับแต่ว่าครั้งที่8เนี่ยนะครับมันจะใช้ 1,500 ซึ่งมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะซื้อได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 200 ใบพอดีก็คือ 20 ครั้ง 1 ครั้งได้ 10 ใบ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็ 30,000 เพชรประมาณนี้ใครรอก็จัดได้อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ถามว่ามันมีโอกาสเป็นทั้งสีม่วงนะหรือว่าเป็นทั้งในส่วนตัวของสีขาวหรือเปล่าเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะว่า spoil มาเนี่ยเป็นตู้เดียวกันเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เป็นตัวของการ์ดแล้วก็เป็น step up การ์ด skill ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นตามนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นสีขาวได้เหมือนกันแหละแต่ว่า spoil ล่าสุดก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นหลุดนะจากการแกะโค้ดมั้งผมไม่แน่ใจนะอย่างที่บอกก็คือตัวเนี้ยนะมันเป็นตัวของกิจกรรม 7 วัน แล้วก็เป็นใบกาชาสีม่วงเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูว่าสรุปแล้วเป็นในส่วนตัวของสีม่วงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกหลายๆคนเนาะว่า ข้อมูลหลุดเนี่ยนะครับเราต้องรอดูในวันจริงอีกอยู่ดีหรือไม่ก็รอดูในตัวของหน้าเกมซึ่งหน้าเกมรอบนี้ไม่มีบอกเคี้ยเลย มันไม่มีบอกอะไรเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นใบกาชาสีอะไรเว้ยแค่มีบอกว่ามี login 7 วันรับตั๋ว10 ใบนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนตัวของการแปล skill นะครับจาก barrier เนี่ยเปลี่ยนเป็น anti เวทมนต์นะครับประมาณนี้นอกนั้นคือไม่มีอะไรบอกเลยแล้วก็เราหาแค่ตัวของ spoil มาว่ามันเป็นตู้นี้ใช่ไหมคือเป็นอันเดียวกันกับตัวที่ในเกมบอกถูกป่ะครับเนี่ยเป็นตู้เดียวกันเลย แต่ว่าอย่างที่บอกตัว spoil ตัวนี้ก็เป็นกิจกรรม login 7 วันรับใบกาชา 10 ใบเหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นตามญี่ปุ่นนะครับก็ต้องขอย้ำว่ามันเป็นสีม่วงแหละนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสีเนี่ยรอดูพรุ่งนี้ หรือก็คือวันนี้แหละตี4นะครับก็คือวันที่ 12 ตี4ได้เจอกันแน่นอน แล้วคราวนี้ตัวละครมันน่าเปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องบอกก่อนว่า ส่วนตัวเนี่ย ถ้าถามผมว่าตัวละครประเภทไหนใช้ได้ยาวมากจริงๆ คือตัวละครที่สามารถลงด่าน dungeon หรือว่า PVE ได้ค่อนข้างไปได้หลากหลาย อย่างเช่นโนเอล โนเอลปัจจุบันในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย PVE เนี่ยหรือว่าลงด่าน dungeon ตีบอสตีอะไรเนี่ย ก็ยังถือว่าติด tier S บวก เพราะฉะนั้นปัจจุบันคือ โนเอลชุดว่ายน้ำผมถึงบอกไงว่าเล่นได้ยาวๆแน่นอนจูเลียสอย่างเงี้ยนะครับตีบอสได้อย่างเงี้ยคือตัวจูเลียสเนี่ยมันจะมี skill ที่เพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วอีกฝ่ายใช่ไหมครับลดความคล่องตัว เพราะฉะนั้นเอามาตีบอสเนี่ยบอสไม่ได้เดิน อย่างที่ผมบอกเนาะว่าใช้จูเลียสเอามาคู่กับโลตัสอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาคู่กับวันช็อตอย่างเงี้ยคืออีกฝ่ายก็คือไม่ได้เดินเลยใช่ไหมในการตีบอสเพราะฉะนั้นตัวละครประเภทนี้คือใช้ได้ยาวๆแล้ว Black Asta เนี่ยนะครับถ้าเรามาเทียบกันเนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยจะอยู่ tier S ยังไม่สุดเท่าตัวของโนเอลแต่อย่างที่บอกนะอันนี้คือการจัด tier ของเว็บไซต์ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า Black Asta เนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยในเรื่องตีด่านหรือว่าเรื่องเอามาเป็น support เนี่ยผมมองว่าตัวของโนเอลเนี่ยเขาอยู่ใน tier S บวกเพราะว่าตัวเนี้ยเอามาเป็น support ได้ ไม่ได้ตัวตี damage หลัก อย่างเช่นตีบอสอย่างเงี้ยตัวของน้องไม่ใช่ตัว damage หลักแน่นอนแต่เป็นตัวกลางโล่ใช่ไหมตัวลงด่านตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องก็เป็นตัวกลางโล่ปัจจุบันน้องคือไม่ได้โหดสุดแล้วนะแต่ว่า Black Asta เนี่ยเขาจะเก่งจริงๆก็ต่อเมื่อเลือดเหลือ 40%ใช่ไหมปัจจุบัน tier มันต่ำขนาดนี้เพราะว่ามันยังไม่มีราชินีแม่มดที่ทำให้เลือดเมื่อเริ่มต้นเกมเลยเนี่ยเหลือ 30%เลยนะครับมันจะเป็น skill ของราชินีแม่มดที่ทำให้พันธมิตรที่อยู่ข้างๆเนี่ยเลือดเหลือ 30%ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Black Asta เนี่ยกว่ามันจะเก่งก็คือต้องโดนตีจนกว่าเลือดจะเหลือประมาณ 40%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเขาจะอยู่ tier เนี้ยแล้วก็ถ้าเป็น tier PVP เนี่ยอันนี้คือ global นะอยู่ tier S เหมือนกันนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้คู่กับทีมแดงได้หรือไม่ก็รอราชินีแม่มดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ Black Asta ก็อยู่ tier S ถ้าเป็น PVP Black Asta ก็อยู่ tier S เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า Black Asta เนี่ยถ้าเราจะเน้นว่าเฮ้ยเราเอามาใช้ยาวๆได้ไหมนะครับโนเอลเป็นตัวเดียวถ้าเทียบกับโนเอลนะโนเอลเนี่ย สามารถแบกตัวของหอคอย100ชั้นเนี่ยหรือว่าไอตัวโถงภาพลวงตาได้ไหมก็คือแบกไม่ได้ แต่ Black Asta ตัวเดียวแบกจากชั้น 75 ยันถึงชั้น 100 ได้โดยตัวเดียวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของการตีหอคอย Black Asta เต็งหนึ่งและมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เอามาไว้ เล่นเป็นเหมือนกับหอคอยเหมือนกันหอคอย100ชั้นเหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวของมันจะเป็นหอคอย5ชั้นแจกของเยอะเหมือนกัน Black Asta ก็เอามาเต็งหนึ่งเหมือนกันแต่อย่างที่บอกวงเล็บมันก็อาจจะต้องมีราชินีแม่มดด้วยนะมันอาจจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะแต่ว่าตัวราชินีแม่มดเนี่ยมีประกาศมี spoil มาแล้วนะ spoil เนี่ยตัวของราชินีแม่มดเข้าเดือนมีนาประมาณกลางเดือนพร้อมกับตัวละครซีซั่น5นะก็น่าจะเป็นตัวของนี่ชาร์ลอตนะครับแล้วก็ตัวของแมกนาประมาณนั้นนะ ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยเปิดไหมผมเปิดเอา0ดาวได้ตัวละคร1ตัวผมพอเลยเพราะว่ามันมี spoil มานะ spoil ว่าตัวละครเจเมเลโอนา จะเข้ามาในเดือนมีนาเหมือนกันมันจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครซีซั่น5ก็คือตัวชาร์ลอต ตัวแมกนาจากซีซั่น6เนี่ยโดนลดเป็นซีซั่น5ในเซิร์ฟเวอร์ global จะเข้ามาในประมาณกลางเดือนมีนาแล้วมาพร้อมกับราชินีแม่มดนะครับแต่ว่าฟาน่าสามตาที่จะเข้ามาพร้อมกัน กลับว่าไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเป็นตัวของเจมเมเลโอนาแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเจมเมเลโอนาเนี่ยตบทุกคนครับในปัจจุบันเนี่ยคุณจูเลียส ตัวนี้นะครับตัวไหนก็ตามเนี่ยในปัจจุบันถ้าเรื่อง PVP นะเจอเจ๊ตบหมดเลยเจอเจ๊แบบตบหมดเลยนะครับเอามาใช้คู่กับตัวชาร์ลอตอย่างเงี้ยคือตึงๆเลยนะครับลด damage ที่ได้รับ 30% บวกกับลดที่ damage ที่ได้รับอีก 30% ไม่ติดสถานะผิดปกติหาอะไรเลยอีกฝ่ายโจมตีเราตัวเดียวเนี่ยติดไฟทั้งทีมแต่ข้อจำกัดของเจมเมโลนาคือต้องทำตัวละคร5ดาวเท่านั้นถ้าเป็น2ดาวแค่ยั่วยุศัตรูที่พลังโจมตีเยอะสุดมาตีเราแต่ถ้าเป็น5ดาวอีกฝ่ายโจมตีเราติดไฟทั้งทีมตัวไหนก็ตามตีเราติดไฟทั้งทีมเลยแล้วเจ๊ตีแรงตามไฟเผาศัตรู1 stack damage เพิ่มขึ้น 65% แรงที่สุดในเกมเลยเพราะว่าแมกนาเนี่ย damage เพิ่มขึ้นจาก stack ไฟเนี่ยแค่ประมาณ 45% เพราะว่าเจ๊เนี่ยเป็นตัวแท้งนะแต่แม่งตีแรงแบบแรงโคตรอ่ะคือ skill ประสานทีเดียวแม่งเลือดครึ่งหลอดอ่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอย่างที่บอกมันคือเต็งหนึ่งในอนาคตผมเลยเปิดตัว Black Asta และรอเปิดตัวของพวกชาร์ลอตแล้วก็ตัวของเจเมโลนานะครับเพราะว่า2ตัวเนี้ยมันก็เอามาใช้ PVE ได้เหมือนกันสังเกตอันนี้คือ PVE นะเจเมโลนาก็ติด tier S บวกนะเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยตอนแรกผมจะทำ Black Asta เนี่ยอยู่ที่ประมาณ tier แบบว่า5ดาวไปเลยแต่พอผมรู้ spoil ว่าเฮ้ยเจเมโลนาเนี่ย มันจะเข้ามาในเดือนมีนาเหมือนกันซึ่งเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยลด tier ของเอสตาที่ผมจะเปิดเอา5ดาวเนี่ยนะครับเหลือสักประมาณแค่1ตัวก็พอเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ย คิดว่า Black Asta ไม่จำเป็นต้องมีดาวมันก็เก่งเพราะว่าตัวของ Black Asta มันขึ้นอยู่กับ skill ระดับ LR เผื่อใครไม่รู้ Black Asta เนี่ย จะเก่งก็ต่อเมื่อ skill LR ก็คือเลือดเหลือต่ำกว่า 40% นั่นเอง เลือดเหลือต่ำกว่า 40% เนี่ยนะครับมันจะนับพลังป้องกัน 1,500 หน่วยนะครับนะและเราจะได้พลังโจมตี 15% เพราะฉะนั้นตัวของ Black Asta คือปลดล็อก LR แล้วไปทำเกาะกับพลังโจมตีกายภาพนะระดับ 2 ดาวเนี่ยคือเมื่อเราเลือดต่ำกว่า 40%เนี่ยเราจะยั่วยุศัตรู1 turn มันก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมคิดว่าเอาเวลาไปทำไอเทมสายพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีกายภาพก็จบแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นต้องไปทำให้มัน 5 ดาวเลยด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็การ์ด skill จำเป็นต้องมีไหมขึ้นอยู่กับคน ผมมองว่าการ์ด skill ถ้ามีจะทำให้ตัวละคร Black Asta ค่อนข้างเก่งกว่าเดิม อย่างเช่นถ้าเราเปิดบาลีไออันนี้มันแปลผิดนะ มันเป็นตัวของ anti เวทมนต์นะครับ ตัวของถ้าเราเปิด anti เวทมนต์หรือว่าเลื่อนเหลือต่ำกว่า 40%เนี่ย เราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10%ตามพลังป้องกัน 1,500 หน่วย เหมือนกับไอตัว skill ระดับ LR เลย แต่ว่า LR เนี่ยนะครับมันจะตันที่ 15%ใช่ไหม แต่ถ้าเราอัพการ์ดเต็ม เราจะได้รับพลังโจมตีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 25%ตามพลังป้องกัน 1,500 หน่วย เพราะฉะนั้นมันสามารถเอา 2 อันนี้มาบวกกันได้นะ คนละอันนะ อันนี้คือแยกเลยก็คือ 25%นะครับ ถ้าอัพเต็ม แถมยังได้รับพลังป้องกันแบบสมบูรณ์อีกต่างหากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น พลังป้องกันแบบสมบูรณ์ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบวก อันเนี้ยต้องไปอ่านในตัวเกมตอนเราได้การ์ดนะครับ แล้วก็ตัวของ skill อย่างที่บอกครับ skill เนี่ยสองอันมันคนละอันกัน อย่างเช่น skill ระดับ LR คือบวกพลังโจมตี 15%ต่อพลังโจมตีไอต่อพลังป้องกัน 1,500 หน่วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอัพการ์ดเต็มจะได้พลังโจมตี 25%บวกกับอยู่ที่ 15%รวมกันเป็น 40%ต่อพลังป้องกัน 1,500 หน่วย เพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่าตึงๆนะ ถ้าคุณมีพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 15,000 พลังโจมตีคุณเพิ่มขึ้น 40 ไอ400% 400%ไอ้เหี้ยโคตรโกง ถ้าคุณอัพการ์ดเต็มนะ เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆของมันเนี่ย ผมมองว่าถ้าอัพดาวเนี่ยไม่ต้องใครได้การ์ดเยอะไอ้เหี้ยนี่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องลุ้นได้การ์ดมากกว่าได้ตัวด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าได้ตัวเนี่ยข้อดีนะ ข้อดีของการได้ตัวคือ status ต้านทาน critical ถ้าผมจำไม่ผิดนะ status ต้านทาน critical จะได้ต่อเมื่อ 4 ดาวนะ สังเกตต้านทาน cri เนี่ย 0%ใช่ไหมถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยจะเป็น 12 ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยจะเป็น 24 ตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนตัวของตัวละครที่เน้นไปในทางที่แบบว่า เน้นตัวของพลังต้านทาน cri แล้วก็พลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันนะครับ สังเกตเห็นไหม ตัวนี้พลังป้องกันเยอะแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วเยอะกว่าจูเลียสอีกนะครับ เพราะว่าจูเลียสเนี่ยอัพเต็มมันพลังโจมตีเวทอยู่ที่ประมาณ 12,900 มั้งแต่ว่า Black Asta มันไม่มีพลังเวทไง มันมีแค่พลังกายภาพใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยไปที่ 13,000 เลยนะครับ ถามว่าโจมตีเยอะกว่าตัวอื่นไหม ก็พอๆกัน เพราะว่าตัวอื่นโจมตีทั้งเวทแล้วก็กายภาพ แต่ว่าตัวของ Black Asta คือกายภาพอย่างเดียว คือ Attack อย่างเดียว เพราะฉะนั้น ข้อสังเกตคือจำไว้อย่างหนึ่งคือ Black Asta ต้องพลังป้องกันและพลังโจมตีกายภาพเท่านั้น เพราะว่า skill คือไม่มีคำว่า magic มาเลย สังเกตเป็น Attack อย่างเดียว ถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นอย่างเช่นจูเลียสอย่างเงี้ย หรือว่าตัวอื่นก็ตามเนี่ย จะมีคำว่าโจมตี Attack แล้วก็ M Attack หรือว่าโจมตีเวทใช่ไหมมีแต่ Black มีแต่ Asta นะ Asta ทุกตัวละครเลยครับ มันจะเป็นกายภาพอย่างเดียวเลย <laughs> มันจะเป็นกายภาพตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวทมนต์นะหลักๆ คือจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะ Black Asta ควรเปิดไหมส่วนตัวเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้เปิดตัวเดียวพอ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันต้องใช้คู่กับเจ ตัวของราชินีแม่มดอยู่ดี แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยได้ตัวซ้ำมาเนี่ยไม่ค่อยดีหรอกต้องได้การ์ดมันถึงเก่งนะครับ ได้การ์ดมันถึงเก่งนะ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเจใช่ไหมถ้าใครอยากเล่น Black Asta ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็เปิดนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวของ Charlotte season 6แล้วก็แมกนาชาร์ลอตต้องเปิด เพราะว่าในอนาคตตัวต่อไปต่อจากชาร์ลอตตาม spoil จะเป็นเจเมโลนาซึ่งตบทุกตัวละครแล้วเจเมโลนาเนี่ยจำกัดเลยนะ มันจะไม่เหมือนตัวของโนเอล ไม่เหมือนตัวของจูเลียส ไม่เหมือนตัวของ Black Asta นะ ที่ผมมองว่า 2 ดาวก็เก่งแล้วใช่ไหมจูเลียส2ดาวเกิดใหม่เลือด 45% ถ้า 5 ดาวก็เกิดใหม่เลือด 100%ใช่ไหมโนเอลเนี่ย2ดาวก็จะได้ barrier ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น 5 ดาวจะได้ในส่วนตัวของพรแห่งน้ำก็คือสามารถ counter attack ได้ Black Asta 2ดาวก็ได้แค่ยั่วยุ แต่ตัวของเจเมโลนาต่างกันลิบลับคือ 2 ดาวเนี่ยได้แค่ยั่วยุศัตรูที่พลังโจมตีเยอะสุดมาตีเรา แต่ถ้าคุณเป็น 5 ดาวเนี่ยมันได้ทั้งยั่วยุศัตรูที่พลังโจมตีเยอะสุดตีเรา แถมถ้าศัตรูตีเราติดไฟทั้งทีม ตัวอะไรก็ตามตีเราติดไฟทั้งทีม skill หมู่ตู้มเดียวไอ้เหี้ยอีกฝ่ายติดไฟหมดเลยนะครับ ตัวอะไรก็ตามที่สกิดเราอะแค่ขอให้สกิดนะ คือแม่งติดไฟเผาทั้งทีมอีกฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นตัวของเจแม่งโคตรเก่ง ปัญหาคือมันเป็นตัวแท้งแต่แม่ง skill ภาษาทีเดียวอีกฝ่ายเลือดครึ่งหลอดอะ skill ภาษานี่ damage แค่ประมาณ 75% เองมั้ง คือเชี่ยมึงแรงมากแบบแรงเวอร์เลย เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆ คือส่วนตัวผมทรัพยากร หรือว่า ตัวของแบบว่าใบกาชาแล้วก็เพชรผมอะ่ะมันไม่ได้เยอะพอ ใบกาชาปัจจุบันผมมีประมาณ 100 เท่าไหร่วะ มีประมาณ 138 ใบนะครับเพชรพรีเมียมมี 1,900 แล้วก็เพชรธรรมดามี 34,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกะว่าจะเปิดให้ได้ Black Asta สัก 1 ตัวนะครับอาจจะได้การ์ดไม่ได้การ์ดเนี่ยผมก็พอนะ เพราะว่าผมเนี่ยรอไปเปิดตัวอื่นที่มันเอามาเล่นคู่กับเขาในอนาคตเนี่ยปัจจุบันยังไม่มี spoil ของฟาน่าล่าง3ตานะ แต่ปกติแล้วฟาน่า3ตากับเจ๊แม่มดมาพร้อมกัน ไอ้ตู้ที่เขา spoil ว่ามีเจ๊ราชินีแม่มดเนี่ยจะมาในครึ่งเดือนมีนาเนี่ยมาพร้อมกับตัวซีซั่น5เนี่ยอาจจะเป็นการพ่วงตัวของฟาน่าแล้วก็ตัวนี้เข้ามา ซึ่งฟาน่าก็เรียกได้ว่าเต็งหนึ่งเหมือนกันจนเจ๊เมโลน่ามานะ ปกติฟาน่าคือติด tier โหดสุดเลยเพราะว่า skill โจมตี Ultimate เนี่ยโจมตีทั้งทีมสร้าง damage แรงที่สุดในเกมนะ 150% คือ skill โจมตีเป้าหมายทั้งทีมนะแต่ damage 150% แถมสามารถเก็บ stack ความโกรธสร้าง damage เพิ่มขึ้น ถ้าเก็บ 5 stack damage สูงสุดก็ประมาณ450%มั้งใส่ทั้งทีมนะคูแม่งโคตรแรงนะครับแต่ว่าเจเมโลน่ามาแรงกว่าแค่นั้นเองนะครับนางเลยตก tier PVP ไปนะเพราะว่าปกติเนี่ยตัวของ ฟาน่าเนี่ยติด tier S บวกทั้ง 2 อันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าไอตัวที่เขา spoil ว่าครึ่งเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นเจแม่มดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับฟาน่า น่าจะมาพร้อมกับฟาน่าแล้วก็ไอตัวชาร์ลอตกับตัวแมกนาจะมาพร้อมกันนะครับในครึ่งเดือนมีนาใช่ไหมแล้วก็ต่อไปเนี่ยปลายเดือนมีนาน่าจะเป็นเจเมโลนาเพราะฉะนั้นใครจะเก็บรอตัวไหนเนี่ยก็อย่างที่บอกคือถ้าคุณแบบว่าทรัพยากรไม่พอเนี่ยก็ต้องหารเฉลี่ยเหมือนผม ถ้าผมเปิดตัว Black Asta ได้อยู่ที่ประมาณ 50 roll เนี่ยผมก็พอนะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เปิดรอดูซิว่าถ้าผมเปิดได้ 50 roll หรือว่าประมาณเนี้ยผมจะเปิดตัวของเจราชินีแม่มด แล้วก็ในส่วนตัวของฟาน่าประมาณนี้ แต่ถ้าผมเปิด Black Asta ใส่สุด 200 roll เนี่ย ผมอาจจะข้ามตัวนี้ตัวนี้ คือ Black Asta มันอาจจะต้องเล่นคู่กับราชินีแม่มดถึงจะส่งประสิทธิภาพมากที่สุดก็จริงนะ แต่ปัญหาคือตู้ต่อไปแม่งก็เป็นตู้ซีซั่น6ไง ไอ้เฮียตัวเนี้ยใช้ได้ยาวๆแบบปัจจุบันน่ะ ตอนนางมาเนี่ยชาร์ลอตซีซั่น6อ่ะ คือแม่งใช้ได้ยาวยันปัจจุบันเลยนะครับ คือมันโหดมากตัวเนี้ย แถมล่าสุดตัวเจเมโลน่ามาอย่างเงี้ย เอามาคู่กัน Black Asta ก็ตีไม่เข้า แต่ว่าใน PVE เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะนางก็ติด tier สูงอยู่ดี เพราะว่าตัวของนางเนี่ยมันจำเป็นก็คือรี cooldown skill 2ได้นะครับ ทำให้เราเพิ่ม SP ได้แทบจะทุก skill ultimate เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ย ได้รับ damage น้อยลงอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นตัวของชาร์ลอตซีซั่น6เนี่ย ผมมองว่าแม่งจำเป็นมาก ๆ เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็อารมณ์ประมาณแบบพอๆกับตัวโนเอลเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าถ้าเปิด Black Asta เยอะอาจจะข้าม 2 ตู้นี้ แล้วก็ไปเปิดตู้นี้แทน แล้วค่อยเอาทุกอย่างไปใส่กับตู้นี้ เพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะ ผมมีเศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์ประมาณ 4 เศษ ตอนแรกผมกะว่าจะเปิด Black Asta ได้ 2 ตัว แล้วค่อยเอาเศษอเนกประสงค์มาอัพให้ 5 ดาว แต่ถ้าผมอ่ะปัจจุบันเนี่ยผมจะเอาไปใส่เจเมโลนาเลย เพราะว่าถ้าเราดูจาก tier PVE ติด S บวก tier PVP ติด S บวกเหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าเจมันโหดจริงครับ มันเป็นตัวสีเขียวนะ แต่ Black Asta ตีเข้าดอกละ100อ่ะทั้งที่ตัวสีแดงตีสีเขียวมันแรงขึ้นใช่ไหม คือนางโคตรโกงอ่ะ กูบอกเลยมันโกงจัดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือถ้าถามว่าเฮ้ยเรารอตัวของเจเมโลนาได้ไหมข้าม Black Asta ได้ไหม ถ้าใครไม่ได้อวยตัวละคร หรือว่าถ้าใครคิดว่าเฮ้ยในอนาคตเราก็ไปเจเลยก็ได้ก็ไปเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมอะมองว่าถ้าข้าม Black Asta เนี่ย เราจะผ่านอีเวนต์บางอีเวนต์ได้ยากนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมมองว่ากว่าตัวเจ๊จะมาเนี่ยก็อีกประมาณ1เดือนใช่ไหมเขาอาจจะอัปเดตตัวของหอคอย5ชั้นหรือว่าระบบอื่นๆมาเนี่ยแล้วแบ็กแอสตามันสับมอนทีเดียวตายไงดอกละ2ล้านอ่ะแค่ทำพลังป้องกันขอย้ำแค่ทำพลังป้องกันกับโจมตีกายภาพซึ่งต้องบอกก่อนว่าพลังป้องกันมันหาง่ายมาก ตัวพลังป้องกันเนี่ยมันเกลือด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันทำปั้นของง่ายและมันเก่งง่ายส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะผมอยากไม่ให้ข้ามนะเพราะว่าตัวมันเอามาไว้ PVE หรือว่าเอามาไว้ตีบอสเนี่ยสับมอนทีเดียวตายเลยอย่างเงี้ยและตัวเขาเล่นแต่พลังป้องกันกลายเป็นว่ามอนตีไม่เข้า ส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้เปิดเพราะว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราคิดว่าเราข้ามไปรอเจเมโลนาถ้าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันมีตัวละครมาแก้เจเมโลนาขึ้นมาอีกตัวอาจจะเป็นตัวของ ไอตัวโซล่าโซล่าที่ spoil มาแล้วหรือไม่ก็ตัวของ ไอตัวอะไรนะวาเนซ่าที่เป็นร่างได้แห่งโชคชะตาอย่างเงี้ยถ้ามันมาแก้เนี่ยอย่างเช่น เหมือนมี spoil skill ของ วาเนซ่าได้แห่งโชคชะตามาแล้วว่าเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่มความเร็วให้เราได้เร็วที่สุดในเกมนะทั้งทีมนะอะไรประมาณนี้เป็นตัว support นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้ามันมีตัวแก้เจเมโลนาเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดตัวนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราข้ามไปเรื่อยๆอ่ะเราต้องหาตัวที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งสักทีหนึ่งอย่างเช่นผมอ่ะจะบอกเพื่อนๆว่าให้เปิดตัวนี้ใช่ไหมให้เปิดตัวนี้นอกนั้นข้ามหมด แล้วก็มารอเปิด Black Asta แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ย เรามาดู tier เจเมโลนาได้ S บวกตัวของ PVP เจเมโลนาได้ S บวกเราข้าม Black Asta ไปเลยได้ไหมเพราะว่า Black Asta ต้องมีเจแม่มดอันเนี้ย ถ้าคิดแบบเนี้ยก็ได้ผมมองว่าเพราะว่าเจเมโลนาเนี่ยมันก็เอามาใช้ยาวๆได้เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามก็ได้เพราะว่า Black Asta สายแท้งเจเมโลนาก็สายแท้งแต่ว่าแม่งต้องเล่นพลังโจมตีเวทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราข้ามอย่างเดียวเราไม่ได้เปิดเลยเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราข้ามแล้วเราอยากเล่นเจเมโลนาอย่างเดียวเนี่ยเพียวๆเลยผมว่าก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆส่วนตัวผมเนี่ยผมจะทำของ Black Asta มาไว้เล่นก่อนเพราะมันใช้คู่กับเจเมโลนาได้เหมือนกันนะแล้วก็ ส่วนตัวคิดว่าถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยมันกว่าจะกลับมาก็นานไงอย่างน้อยเอามาเล่นสักหนึ่งตัวเอามาเป็นตัวอวยเท่ๆมีปีกเท่ๆก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยใส่สุดเจเมโลนาเพราะว่าผมจะเปิดแค่1ตัวใช่ไหมแล้วก็อาจจะไปรอเปิดเจเมโลนาเลยถ้าของมันไม่มีพอนะครับเพราะว่า2ตัวนี้ผมอาจจะข้ามไปก็ได้แล้วไปรอเปิดตัวของนี้ประมาณนี้แล้วก็ค่อยมาเปิดตัวนี้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องลองพิจารณากันดูเองว่างบประมาณเรามีมากน้อยแค่ไหนถ้าตอนนี้เรามีแค่100ใบหรือว่ามีเพชรประมาณ 15,000 อย่างเงี้ยแล้วคิดว่าเรามีโอกาสที่จะไม่ได้ Black Asta ผมแนะนำให้ข้ามไปรอเจเมโลนาเพราะว่าตึงกว่านะหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปพิจารณาเองว่างบประมาณเราพอไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้างบเราไม่พอเนี่ยผมแนะนำให้ข้ามถ้าเป็นสายเติมเขาเติมเขาอัดทุกตัวอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราไม่พอเนี่ยก็ข้ามก็ได้แต่ว่าถ้าเราอยากได้จริงเปิดก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากเอามาเล่นอีเวนต์ให้มันผ่านอย่างเช่นเราติดหอคอยประมาณด่าน 75 แล้วไม่ผ่านสักที Black Asta คือทางเลือกของคุณนะครับฟันตายหมดนะครับบอกเลยว่าโหดจัด แล้วก็ในอนาคตถ้าใครอยากเล่นคู่ทีมไฟสีแดงอย่างเงี้ยก็เอามาคู่กับเจราชินีแม่มดก็ได้นะครับหรือใครจะข้ามไปรอเมเลโอนาเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีว่าเอ้ยถ้าเราข้ามอย่างเดียวเนี่ย แม่งก็ไม่ได้เปิดสักทีบางทีตัวแก้เจเมโลนาเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วแต่อันที่จริงเนี่ยมันคงไม่มีแก้เร็วขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเจเมโลนาเพิ่งเข้าใช่ไหมตัวละครที่จะแก้มันได้เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะ ไม่มาเร็วๆนี้ตัวละครซีซั่น ที่ 9 จะเป็นตัวละคร วิลเลียมร่าง festival แล้วก็ตัวของ ไอตัวนี้ ตัวของตัวนี้นะมันจะเป็นตัววิลเลียมร่าง festival ใช่ไหมตัวซีซั่น9แล้วก็ตัวละครมิโมซาร่าง festival ดูทรงเผลอๆเป็นตัว support กับเป็นตัว healer นะครับแล้วก็ตัวละคร เซตต่อไปจะเป็นโซละแล้วก็ตัวละครวาเนซ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจะแก้นางเนี่ยอาจจะต้องรออีกเดือนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นอาจจะนานนิดนึงผมเผลอๆแม่งไม่มีด้วยซ้ำนะเพราะว่าตัวละครที่มันเอาไว้แก้ตัวละคร limited เนี่ยอย่างเช่นจูเลียสเนี่ยแม่งมาตั้งแต่ patch ที่เท่าไหร่ patch ที่5ไอ้ patch ที่ 7 ตัวแก้กว่าจะมาก็คือเจเมโลนา patch ที่ 18 อันนี้มา patch ที่ 7 นะตัวตบตัวจูเลียสคือ patch ที่ 18แล้วก็ Black Asta เนี่ยถือว่ายังไม่สามารถตบจูเลียสได้ขาดลอยนะ แต่ว่าสามารถตบโนเอลได้นะครับแต่คราวนี้เจมาเนี่ยตบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นตัวที่จะตบเจเนี่ยก็ต้องรอดูแล้วกันส่วนตัวคิดว่าน่าจะนานเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าข้าม Black Asta มาเปิดเจได้ไหมผมมองว่าก็ได้เพราะว่าตอนนี้คือถ้าไม่โดน nerf เนี่ยเจโหดจัดเลยนะครับโหดแบบโหดสุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากได้เจจริงก็รอเปิดเจอย่างเดียวเลยนะครับเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวที่สามารถชนะเจได้ในปัจจุบันนะครับเจเมโลนานะแล้วก็ Black Asta ถ้าใครอวยใครชอบก็เปิดเลยก็ได้เพราะผมมองว่าก็เก่งอย่างเช่นผมก็จะเปิดเพราะว่าผมอยากเอามาผ่านหอคอย100ชั้น <laughs> ตอนนี้ทำของมันตัวเดียวเลยนะครับนะและผมโชคดีอย่างหนึ่งเมื่อวานด้วยเมื่อวานนะโชคดีแบบสุดๆผมได้ตัวของสร้อยคอระดับ LR ที่บวกพลังป้องกัน เดี๋ยวให้ดู โคตรโชคดีแม่ง <laughs> เมื่อวานเลยเหมือนแบบมึงต้องเปิด Black Asta แล้วแหละเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น crit rate ด้วยนะเป็นพลังป้องกันแล้วก็อันนี้เป็น crit rate นะแล้วก็เดี๋ยวเหลือตีบวกนะบวกเข้าไปอีกนะมันจะเป็น 30% มั้งเพราะฉะนั้นผมมีสร้อยบวกพลังป้องกันระดับ LR ของสายแท้งเพราะฉะนั้นไม่มีแบบว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วผมต้องเปิดอย่างเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยของผมมันส่งไงอย่างน้อยก็คืออีกเดือนนึงอ่ะค่อยไปเปิดเจเมโลนาก็ได้เพราะใช้ของเซตเดียวกันง่ายๆก็ย้ายจาก Black Asta ไปเจเมโลนาแค่นั้นจบนะครับแต่อาจจะต้องเล่นเป็นสายพลังโจมตีเวทไม่สามารถเล่นพลัง ป้องกันแล้วก็พลังโจมตีกายภาพได้เพราะว่าเจเมโลนาเนี่ยมันเป็นสายโจมตีเวทเลยนะครับเป็นโจมตีเวทแล้วก็ป้องกันนะหลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมีงบประมาณแค่ไหนหรือว่าอยากเปิดไม่อยากเปิดอะไรเนี่ย2ตัวเนี่ยผมมองว่าเปิดได้แล้วก็ข้าม Black Asta ไปเปิดเจเมโลนาก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราข้ามอย่างเดียวเราไม่เปิดเลยเนี่ยด่านเราก็จะไม่ผ่านแต่ถ้างบประมาณเรามีไม่พอเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะไปรอเจเมโลนาเลยทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณเหมือนผมกะเปิด Black Asta ถ้าเปิดเยอะเกินก็อาจจะข้ามตู้ราชินีแม่มดแล้วไปรอเปิดตู้ซีซั่น6แล้วก็ค่อยไปเจเมโลนาทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มันตู้มันน่าเปิดเยอะอะเอาจริงๆนะส่วนตัวผมคิดว่า <laughs> ถ้าสมมุติแบบเอ้ยแม่งอยากได้ราชินีแม่มดว่ะก็ต้องก้าวข้ามเหมือนกันเพราะว่าผมเติม 4,800 ใช่ไหมแล้วผมไม่เติมอีกเลยถ้าสมมติแม่งอยากได้เจ๊ราชินีแม่มดกับฟาน่าจริงๆเนี่ยอาจจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัด <laughs> เติม 2,600 ก็ได้ใบกาชามา100ใบถ้าเติมกับ Maru Shop ก็ประมาณ 2,100 หรือ 1,900 ประมาณนี้ก็ลองไปทักไปถามดูได้นะครับแล้วก็ทุกๆตู้เนี่ยอาจจะต้องเปิดเลยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ มันตู้มันดีอ่ะนะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูกันเองแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ